สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกฟังเว้นเนาะ พากันไปไต่อึ่งไต่เขียดจ้ะ ได้มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน ก่อนเข้าบ้าน ผลงาน ได้อึ่งบ่ล่ะลูก
ได้อยู่ ได้
บ่
สี่ห้าตัวนี่
ได้อึ่งบ่หลาย
มันบ่ออก
โอ้ อึ่งมันบ่ออกจ้ะพี่น้อง ได้แต่เขียดโม่เนาะลูกเนาะ
แม่น
พี่น้อง คนละถุงก็พอ ถุงใดของบักหล้า
ถุงน่ะ
ถุงน้อยของลูกจ้ะ ของน้องเต้หาถุงนี่ โอ้ย บ่ได้ต้มอึ่งจ่อยพี่น้อง สิได้ปิ้งเขียดโม่คือเก่าละจ้ะนี่ โอ้ ได้หลาย ได้เป็นกิโลอยู่ดอกนี่จ้ะนี่ จักทุ่มละลูก
ฮะ
จักทุ่มละจ้ะ
2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่ง ออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ฟ้าวเข้ามาจะทำเวลา ถุงนี้ของพ่อเพิ่น ไปหาก็ไปแพ็คคู่ พ่อกับลูก พอได้ปิ้งมื้ออื่น ได้อึ่งสี่ห้าโตจ้ะ
อึ่ง
อึ่งไข่ ไข่บ่บุนี่เนาะ จ้ะ แต่สะออนเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเมนูปิ้งเขียดคือเก่าล่ะจ้ะ ผลงานมื้อคืนจ้ะพี่น้อง เขียดโม่ อึ่งบ่ได้ดอก อึ่งได้สี่ห้าโตจ้ะ เดี๋ยวสิพาเอาใส่หีบปิ้ง สิปิ้งเบิดเลย ปิ้งเผื่อยายสองเฮือนนำ แม่แสนกับแม่อ้วน บรรจุหีบกันเลยพี่น้อง สิได้ทั้งเบิด 13 ไม้จ้ะพี่น้อง เอาใส่ซอยกันฟ้าวแล้ว โตก็สิใหญ่ขึ้นกว่ารอบก่อนอยู่จ้ะ เขียดโตบ่ค่อยใหญ่ ตัวใหญ่ก็เอาใส่แต่ตัวใหญ่ มันจั่งบ่หลุดออกจากหีบเนาะจ้ะ ถ้าปิ้งใส่เหล็กย่างเลยมันก็หลุดออกพี่น้อง ต้องเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ซอยๆ กันทำเวลา ฟ้าวปิ้ง ฟ้าวสุก ฟ้าวไปกิน ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง <laughs> ฝนตกมาแล้วก็หาวๆ จ้ะ อยากลงท่งลงท่าไผก็ได้ สุกแล้วจ้ะ ไปให้ยายอ้วนสี่ไม้ เฮือนเพิ่นคนหลาย ไปให้ยายสันสามไม้ ยายแสนจ้ะ เฮือนเพิ่นสามคน เดี๋ยวไปกันเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีจ้ะ นำสองฝั่งทางพี่น้อง รถก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกจ้ะ ช่วงนี้รถถนนโล่งๆว่างๆดีจ้ะ ยามกลางวันมาก็ย้านแต่รถพ่วงล่ะพี่น้อง รถพ่วงอยากหลายแหน่อยู่ เพราะว่ามีโรงโม่จ้ะทางนี้ บ้านแม่สิห่างจากบ้านแม่ต้อยไปประมาณเกือบ3 กิโลพี่น้อง เพิ่นออกไปอยู่ทางนอกทุ่งเนาะ ทางบ้านหนองปลาดุกจ้ะ อยู่ซื้อของเก่าของห้างเพิ่นทางพู้น สองข้างทางก็สิมีสีเขียวๆล่ะพี่น้อง เพราะว่าถูกฝน ฝนตกมาสองสามรอบจ้ะ แต่ว่ามื้อวานนี้มันตกแรงมาแหน่กว่าทุกรอบ ไคอยู่มันบ่มีลมเนาะพี่น้อง เห็นพี่น้องเราหลายๆช่องเพิ่นลง โอ้ย พังยับเยินเลยจ้ะ ลมแรง ทางนี้ก็สิเริ่มปลูกมันแล้วจ้ะ ปลูกมัน ไถหว่านข้าวแหน่แล้วก็มี แม่ต้อยก็สิลงไปส่องนาคือกันล่ะมื้อนี้ บ้านก็สิห่างๆจ้ะ ทางนี้ เพราะว่ามันอยู่นอกทุ่งนาเนาะ นาตีนบ้านเพิ่นเอิ้น ติดทางดำ ไผได้หยังกินแหน่น้อจ้ะมื้อนี้เนาะ ว่าสิไปไต่อึ่งมาต้มให้พี่น้อง สู่พี่น้องกินก็บ่ได้จ้อย ได้อึ่งสี่ห้าโตหนึ่งจ้ะ ได้แต่เขียดโม้ แต่ว่ามีผู้เพิ่นมาเลาะขายอยู่ มื้อวานเพิ่นก็เอามาขาย แต่ว่าเบิดก่อน เพิ่นลงไลน์ให้เบิ่งเนาะ ไลน์กลุ่ม อึ่งภูพี่น้อง มีแต่โตไข่ๆเพิ่นว่า ก็เลยสั่งซื้อนำเพิ่นโลหนึ่ง พ่อกับลูกเพิ่นมักกิน โลละ 100เพิ่นขาย อึ่ง แต่เบิ่งเพิ่นสิได้มาให้บ่ ต้มใส่ใบบักขามอ่อน กำลังแตกยอดเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บอยู่ดอก ผู้รู้กิน สำหรับแม่ต้อยบ่กินก็เฮ็ดให้ลูก ให้สามีกินอยู่จ้ะ เห็นเขากินก็เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง อึ่งก็ได้ แต่ว่าแม่ต้อยบ่กินแต่น้อยพู้นนะ ก็เลยบ่หัวซา <laughs> กินอยู่กบเขียด กินทุกอย่าง บ่กินแต่อึ่งกับปลาไหลล่ะจ้ะ กับเอี่ยนนั่นล่ะ แต่น้อยผู้เฒ่าเพิ่นว่า อย่ากินเอี่ยนเด้อ มันสิเลือดดังออก เพิ่นว่า ก็เลยบ่กินมาเลยพี่น้อง เพราะว่าไปโรงเรียนสมัยแต่กี้ เห็นแต่หมู่เลือดดังออกนะพี่น้อง ตากแดดแหน่มันก็เลือดไหลออก ย้านเลือด เพิ่นว่าจั่งใดก็เชื่อเพิ่นนะ เลยบ่กินมาเลยจ้ะ น้ำยังหงอยู่พี่น้องฝนแห้งหงน้ำค้างทางอยู่ ฮอดแล้วจ้ะ เรือน แต่กี้ก็อยู่ในบ้านนำกันพู้นล่ะแต่ว่าอยู่คนละหลังเพิ่นย้ายออกมาอยู่พี้นะพี่น้อง มันจั่งมีหม้องวางของเก่าหลายจ้ะเพิ่นซื้อของเก่า น้องสะใภ้ คัดของห้างอยู่เตรียมสิไปขายจ้ะ
ได้เหรอ
แต่จีโน่น อย่าญาดกันอย่าญาดกันไม้สิบาดมือ โอ้ซาใส่ติ๊บขาวเลยพี่น้อง ร้านหน่อยไม่ต่อย ยายบ่อยู่สามยายไปวัดเบิ่งแม่สิเอาออกให้เอาออกให้น้องนะลูก เอาเอ้ยอย่าดึงแนวนั้นสิบาดมือไม่ไพ่นั่น
เบิ่ง
เอาแนวกินมาส่ง
เบิ่งนี่
คนละไม้เลยลูกคนละไม้เลย
คนละใหม่
เออ พอต้นน้องชายไปหาแต่จีนูนบ่ได้ไปไต่เขียด
นี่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 
เออ กินพากันกินเด้อแม่เอาไปส่งพ่อแหนนต่อก่อนเด้อ ไปนำแม่บ่ อยู่นี่ละจะให้พ่อต้นไปส่งเด้อ แม่สิไปหน้าไปปลูกบักถั่วดินก่อนมื้อนี้ กินซะ เอาปิ้งเขียดมาให้กินข้าวแล้วบ่พ่อ <laughs> พ่อเต้กับลูกเพิ่นไปไต่เมื่อคืนสามไม้ยายไปอันหาข้าวโพดแล้ว
ไปแล้ว
พออายุ80แล้วพี่น้องยังหนุ่มๆอยู่เด้อ <laughs> นี่งานเรา
เฮ้ยไปบ่
สิไปปลูกบักถั่วดิน
ไปละ
อยู่หน้าติล่ะในร่องมะขาม
ไปแล้วบ่ล่ะนะ
ย่างสิไถบอกเขาไปไถมื้อนี้บ่จัก จ้ะงานเราเป็นตาอยู่อยู่ดอกงานยายแสนจ้ะผู้เพิ่นเอาปลาไปส่งนั่นล่ะ เดี๋ยวพาออกเมื่อชมบรรยากาศออกเมื่อนำ เออฝนแห้งอยู่ก่อนขี้ไถแตกอยู่บ่จัก เมื่อทางใดเฮาเมื่อทางห้องยาแก้ว พาพี่น้องเฮาชมบรรยากาศไปนำเอ้ยไต่อยู่ไสล่ะติ
ลงไปทางอันหน้าโพนล่ะลงไปหน้าพ่อใหญ่หมี
หน้าพ่อใหญ่หมี ไปเอาเมื่อพี่น้องเตรียมตัวไปเฮ็ดเวียกต่อจ้ะ สิพาลัดออกไปอีกทางหนึ่ง ทางห้องยาแก้ว น้ำยังหงทางอยู่ เหยียบไก่ซะเนาะพี่น้อง <laughs> หมู่บ้านกลางบ้านก็สิแออัดแหน่จ้ะ นี่เป็นหมู่บ้านใหญ่เลย ทางนี้สิเป็นทางสวนป้าเต้ยจ้ะสวนพี่สาวแม่ต้อยนี่ล่ะ ก็สิมีห้องน้ำอยู่นี่ล่ะจ้ะ พอได้ใช้สอยในการเกษตร นี่สิเป็นเรือนเพิ่นจ้ะ เรือนพี่เต้ย โรงสีชุมชนจ้ะ ไผอยากมาเบิ่งงานนำเพิ่นก็มาได้พี่น้อง วิธีเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ ปลอดสาร 100% จ้ะ เพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะ ก็มาได้จ้ะ นี่สิเป็นลำห้วยจ้ะ นี่ล่ะ ใช้น้ำอยู่นี่ล่ะพี่น้องในการเกษตร ไผก็ได้ ลำห้วยแก้วโมเดล ก็สิมีอิหยัง เพิ่นเอิ้นอิหยังอันนี้ ปั่นน้ำขึ้นไว้ใช้จ้ะ กังหันเนาะ ห้องก็สิสอดมาตั้งแต่ทางอันนั้นล่ะพี่น้อง ทางอนามัย ลัดออกมาทางนี้ก็สิบ่ไกลบ้านแม่ต้อยปานใดจ้ะ เที่ยวแต่ทางนี้ล่ะจั่งบ่ค่อยมีรถดี แต่ก่อนนี่เป็นป่าเบิดจ้ะพี่น้องนี่ มาทางนี้ก็ย้านแต่ผีหลอก เพราะว่าทางเส้นนี้มันสอดออกป่าช้านะจ๊ะ ผ่านมา 20 ปี แปนไม้ลายพี่น้อง มันมีรถ มีเครื่องจักร รถไถเนาะ ไผก็มาปรับเฮ็ดไร่เฮ็ดภูเบิด เที่ยวโรงเรียนก็เที่ยวทางนี้ล่ะจ้ะ แต่กี้ หน่อไม้คือสิ ธรรมชาติก็สิคือสิเริ่มป่งเนาะพี่น้องเนาะ ถืกฝนแฮงปานนี้ อีกจักประมาณอาทิตย์ พาไปหาสับหน่อเต่าหน่อไม้ไผ่ใหญ่อยู่ทางหน้ามาแกง ทางหลังบ้านแม่ต้อยจ้ะนี่ นาเสี่ยเดาะ ปกติก็ลัดเข้านี่ก็ได้ เป็นหลังบ้านแม่ต้อย ก็สิสอดออกมาทางดำคือเก่าจ้ะ ติดทางดำ หูอื้อหูหนวก ต้องเบิ่งรถดีๆ จ้ะ ก่อนออกจากทาง นี่บ้านแม่ต้อยจ้ะ พื้นที่รวมเฮือนกะสองงานละพี่น้อง ที่งานเฮือนงานหนึ่ง ที่สวนงานหนึ่งจ้ะนี่ พอได้ปลูกกิน ฮอดแล้ว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า